วันนี้โดนเด็กจับแล้ว
ตามตามมิจับบ้างตามมิจับบ้างไม่ได้ไปซ่อนนะ
เออฉันตรงไหนดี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 
ซ่อนตรงไหนดีนะอ้าวซ่อนเร็วซ่อนเร็วไปแอบเร็ว
ฉันตรงไหนดีเรามา
ให้มีนับให้มีนับตรงไหนอัญญาให้มีนับก่อนนะ
อ่ะ หนึ่ง สอง
อัญญาซ่อนนะอัญญา
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ไม่เห็นเลย
แป
เห็นเสื้อแบบแบบ
ด เก้า
นานไป
นานไป
<laughs> นานไปรีบมาหาเร็ว
รีบมาหา
รีบไป ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
จะวิ่งอีก
ขังไว้เลย
ขังไว้เลย
อ้าวมันหยุดแล้วอ่ะเห็นเหรอ
อ๋อ ไปแตะมันมันก็จะหยุด ต้องต้องแตะมันอีกทีหนึ่งตรงปุ่มสีเขียวอะ
ขังเลยอีกขัง
เออเธอไม่ได้ส่งไอ้คลิปตอนที่ไปโรงพยาบาลให้อา
ตอนไหนเนี่ยอะไรหล่นหลุดอะไรหล่น
ไม่กวาด ที่อัญญานั่นไง ตอนที่ไปนอนโรงพยาบาลตอนนั้นน่ะ
อ๋อ ก็เห็นอยู่นะ ในคลิปตอนลงมาที่กูถาม
เออคิดว่าบ้านใหม่ คิดว่าจัดบ้านใหม่ที่แท้เป็นโรงพยาบาล เอารีโมท